เราหรือเปล่า ยิงไหมโอ้ยิงยิงยิง เฮ้ยไม่ยิงเราหรอ อ้าวอ้าวยิงหัวนี่ เอานี่เพื่อนเล็งหัวเราอยู่หรอ อ้าว วันนี้เราจะมาตามหารักให้น้องช้างกันนะครับ โดยการที่เราจะ กดท่าดอกไม้ท่าดอกไม้ท่าดอกไม้ในซาร์ส นี่นี่ท่านี้ ไปในโหมด หมาป่าเดียวดายโอเคมาดูกันว่า จะมีคนที่ยิงเราไหม ไป ต้องเลือกโหมดเลือกโหมดโอเคเลือกแล้วไป ลุยกัน ลุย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 โอเคเข้าเกมมาแล้ว ก็จะไม่เลือกปืนนะครับให้มันเลือกเองกดท่า กดท่าเลย นี่ก็โอ้ยยังซีนว่ะ โอเคกดใหม่ซิว่าเขาจะ ยิงเราหรือเปล่า ยิงไหมโอ้ยิงยิงยิง เฮ้ยเขาไม่ยิงเราครับโอ้ my god เฮ้ยทิ้งปืนด้วยทิ้งปืนด้วย เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ ฮะจะตายวงเหรอ ว้าว โอ้ my god อุ้ยอย่างนี้น้องช้างก็เจอรักแล้วสิเขาชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออ๋ออ่านไม่ทันอ่ะ โอเค ดูตาต่อไปเขาจะยิงกันไหม โอเค กดท่า แหลกแหลกแหลก กดกดกด รถมันขยันขับอะไรวันนี้เนี่ย เฮ้ยเขาไม่ยิงเรา โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย น้องช้างเจอรักแท้แล้วเหรอครับเนี่ย เฮ้ยต้องแอดเพื่อนไป แอดเพื่อน เราจะเข้าไปอยู่กับเขาด้วยนะครับ โอเคแล้วก็จะไปอยู่กับเขา แล้วก็จะกดท่าดอกไม้ เอ้าทำไมตายเลยทำไมตายเร็วจัง เอ้าโอเคนะครับตัดมาเกมที่2ครับเกมแรกคือเขาไม่ยิงเราเลยนะครับเราก็เลยตัดเพราะคลิปมันจะได้ไม่ยาวเกิน โอเค เราจะไปเริ่มตาต่อไปกัน ไป let's go เกมต่อไปจะ มีใครยิงเราไหมนะ โอเคเข้าเกมมาแล้วครับโอ้เราได้เป็นฝ่ายเลือกก่อนก็จะไม่เลือกเหมือนเดิมให้มันเลือกเอง อ้าวเลือกโอเคเลือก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 โอเค กดท่าดอกไม้โอเค กดท่าดอกไม้ ดอกไม้ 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 ดูสิ เขาจะยิงเราไหมอุ้ย ยิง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  โห เล็งหัวเราปะเนี่ย เอ้ย เอ้ย ทำไมยิงเราอะเราเป็นช้างตัวเล็กๆเองนะ เรามาหาความรักนะเพื่อน เพื่อนทำไมเพื่อนยิงเราอะเพื่อน โอ้เพื่อนโอ้เพื่อนย่อให้เราด้วย เพื่อนย่อให้เรา โอ้ my god โอเค ตาต่อมา เกมที่สอง กด ท่าหัว ท่าดอกไม้ ฝึกภาคอยู่นะครับ ยังภาคไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ พูดไม่เก่งมันเถอะ พูดเก่งก็แต่เพื่อนอะ ต้องฝึก โอเคดูซิว่าเขาจะยิงเราอีกหรือเปล่า ยิงไหมยิงไหม เพื่อนยิงไหม เพื่อนไม่ยิงเรายิงนะเพื่อน เพื่อนยิงเปล่า เออ เรายิง <laughs> รู้สึกสะใจ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำเป็นท่านั่งบัลลังก์ละกันนะครับ เปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง ท่าบัลลังก์ นี่ท่านี้ โอเค ไป กด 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 โอเค เข้าเกมแล้ว โอเค ฝั่งนั้นได้เลือกก่อน เลือกอะไรอะ Desert เหรอ เราไม่สนใจหรอกกดท่า กด กดสิ เอา เอา โอเค กดละ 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 กด กดไหน มาทางไหนจ้า อุ้ย มาแล้ว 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 เฮ้ย มีการนะโอ้ เอา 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 เอาอีหยังวะ มา มา มาต่อเกมที่สอง กด กด กดเหมือนเดิม กด เออ กด กดเหมือนเดิม เมื่อกี้อีหยังวะ เอ้ย ตึงเกินพี่ พี่ตึงเกิน โอเค ไหน มาทางไหนจ้า มาทางไหนจ้า ไหนเอ่ยอุ้ย นู่นนู่น เอา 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 หัวแตกอีกแล้วครับ โอเค มาต่อกันที่ตาที่สองเลยนะครับโหคลิปนี้พูดโอเคไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย สงสัยเป็นคนชอบโอเค โอเค โอเคอีกแล้ว โอเค เริ่ม โอเค เริ่ม โอเค เอ้ย เป็นอะไรกับโอเคมากกว่าเนี่ย เข้าเกมแล้ว เลือกปืน เลือกเปล่าแต่เนี้ย เลือกอะไร ไม่เลือก โอเค กดท่า เอา กดท่า กดท่านั่งหลังเขาชื่ออะไรอะอะไรไนซี่เหรอ ใช่ไหม ไม่รู้ดิ มาดูกันว่าเขาจะยิงเราหรือเปล่า นี่เขากำลังพยายามที่จะสิงเราอยู่ ทำยังไงต่อครับ ตอนนี้พี่ทำอะไรต่อครับ ทำอะไรครับ อ้าวทำอะไรครับพี่ ทำอะไรครับ ฮัลโหล พี่ พี่ยิงผมเปล่าเนี่ย เอาเอา เอา เออ